สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวงานสมเด็จเตี่ย
ถ้าคุณก็หาย รักษาก็หายไม่รักษาก็หายแต่ถ้าจะให้มันหายเร็วๆเนี่ยหายง่ายๆหายไวๆคือ
ปีนี้งาน สมเด็จเตี่ยจัดยิ่งใหญ่มากเลย
ต้องไป ทำแบบบูรณาการคือเคาะ
นี่ก็จะเป็น
นวดเหยียบสับจับดัดดึงแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละ
ขนม อันนี้เป็นของเล่นเด็กๆ
อาการเหล่านั้น
ม
เอี อนี่มันต้องแต่ความเหมาะสมนะอ่าเช่นบางคนเนี่ยน่องตึงปวดขาตึงเหยียบมาแล้ว
ทุกอย่างกีตงกีตาร์เครื่องบิน รถ ใครมีลูกมีหลานก็พาเด็กๆมาเที่ยว โอ้ รับรอง โซนนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำสวยๆ เคสโทรศัพท์ อันนี้ก็ตู้ ลำโพง ม่านสวยๆ นี่เสื้อผงเสื้อผ้า เนี่ยเสื้อผ้าสวยๆ สวยๆมากเลย โซนนี้ก็เสื้อผ้า นี่ก็กางเกง เสื้อผงเสื้อผ้ากางเกงกางเกง ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือน่าอร่อยมากทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็ขนมจีน นั่งกิน
หลักอนามัยร้านเจ๊แขกหลังสุดเจ้าเก่า รับประกันคุณภาพครับ ขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊แขกเศรษฐีเรือทองทางด้านนี้เลยนะครับ
จีนหม้อใหญ่ๆเลย น่ากินมากทุกคน
จะเลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกรสเด็ดรสสะใจ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก โอ้โหนี่ของกินเยอะแยะเลย
ขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทิ น่องไก่เส้นสด
น่ากินมาก ของกินหลากหลายมากเลย อันนี้ก็ข้าวหลาม อันนี้ก็ขนม อันนี้ก็ส้มตำ ของกินของขาย เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็ปูม้ายำปูม้า นั้นเขาเรียก ซูชิ ใครที่ชอบกินซูชิ ไก่ทอด นี่ทีเด็ดของสาวลาวชอบมากเลยทุเรียน โอ้โห ดูแก้วน้ำ สวยๆทั้งนั้นเลย ของกินหลากหลายมาก อันนี้หมูกรอบนะคะ อันนี้หมูกรอบ อันนี้ก็มะม่วง อันนี้ผัดหมี่ อันนี้ก็ เป็ด พะโล้ อันนี้ก็ทอดไก่ ข้าวเหนียวทอดไก่ โอ้โห น่ากินมาก นี่นกกระทาย่าง นกกระทาย่างหมุนติ้วๆเลย มีไส้กรอกด้วย มีนงมีน้ำ มี อุ้ยอะไรพดบอกวอก ทุกคนทำไมมันเดือดอย่างนั้น ของกินหลากหลายมากเลยทุกคน งานสมเด็จเตี่ย อันนี้ขนม อันนี้ก็กาแฟกาแฟ ชาเขียว ส้มโอก็มีปอกเสร็จให้เรียบร้อย แล้วก็ ตรงนี้ก็ปลาหมึก ปลาหมึก หมึกย่าง ตรงนี้ก็แหนม อันนี้ก็ข้าวนม ขนม อันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไร กะละแม อันนี้กะละแม ของกินเยอะแยะเลย อันนี้สายไหม
สามลูกแล้วนะ
สายไหม อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง น่าทานมากเลย ไปดูกันต่อ เดี๋ยวจะพาดู ของกินว่ามีอะไรมั่ง อันนี้ก็ลูกลูกชิ้นอีกแล้ว เฮ้ย อันนี้เขาเรียกอะไรน่ะ ทุกคนเนี่ยที่มันแข็งๆ เขาทำผลไม้สตรอเบอรี่อะไรอะ นี่ น้ำปงน้ำ หมุนหมุนหมุน นี่ทุกคน มาตรงนี้ มาโซนนี้มี หมูย่าง หมูย่างเกาหลี หมูย่างเกาหลีชุดละ ตามราคาเลยทุกคน นี่ น่าทานมาก นั่งทานกันเป็นกลุ่มๆเลย มีที่ให้นั่งกินด้วย สวยงามมาก อ่า ฝั่งนี้หมดแล้วนะ ทุกคน ฝั่งนี้หมดแล้ว โซนนี้หมดแล้ว เดี๋ยวจะพาดูอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวจะดูอีก พาดูอีก อีกฝั่ง ไอ้ฝั่งนี้หมดแค่นั้น อีกฝั่งโน้นมี ของเล่นเด็กสไลเดอร์ เสื้อผงเสื้อผ้าของขายเหมือนกัน แล้วก็มีของกินด้วยมีปลาลูกโป่งลูกโป่ง พาทุกคนเดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นอ่าข้ามมาฝั่งนี้ สวยงามมาก
ยี่สิบบาทได้เลย
มีแต่สวยๆ มีไฟยิบยิบ <laughs>
ยี่สิบบาทสวยๆเลยจ้า มีหลายแบบเลย
ไปเดิน เดินต่อ เดินฝั่งนี้ก่อน อ่า ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเดินเสร็จแล้วมาเดินฝั่งนี้ ฝั่งนี้เด็กๆชอบ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีของกินเหมือนกัน ดู เนี่ย ขนม มีแต่ของกินน่า กินทั้งนั้นเลย โอ้ หลากหลายมากเลย ขนมน่าทานมากเลยทุกคน ฝั่งนี้ พาเดินดูฝั่งนี้ มีของกิน จะมีอะไรมั่ง อันนี้งานสมเด็จเตี่ย อันนี้มีส้มตำ ทีเด็ดคือส้มตำ มีส้มตำ อุ้ย มีหอยด้วย ตำหอย หอยนา อันนี้มีขนม นี่ นี่ นี่คืออะไรเป็นไข่ไข่ เป็นลูกๆ เอ เยลลี่ เยลลี่ ของเด็กๆชอบเลย เดี๋ยวดีดิ อันนี้เยลลี่ เยลลี่มีหลายๆสี อันนี้ซูชิ ฝั่งนี้มีซูชิ อันนี้ผัดไทย ผัด ยี่สิบบาท อันนี้ไม่รู้อะไร อ่า ของกินหลากหลายมากเลย อันนี้คนละฝั่งกับฝั่งโน้นนะคะ อันนี้มียำ ยำก็น่าทาน
เดี๋ยวหนูอ่ะดูก่อน
โอ้ อันนี้ตั๊กแตนทอด ด้วงหนอน โอ้ของชอบ อืม ของชอบทุกคน นี่ข้าวหลาม มีข้าวหลามด้วย แล้วก็มี อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีอะไรไก่ หมู ก็มีขนม ของกินรับรอง ใครมาอิ่มแน่นอน ก็นก สี่ตัวร้อย กำลังหมุนติ้วๆอยู่เลย โอ้ยบึกใหญ่บึกใหญ่
พรเขตบริษัท
นี่หอยทอดทุกคน หอยทอดน่าทานมากเลย
รางวัลเล็กรางวัลใหญ่อยู่ในบ่อสองคู่ นะฉลามสิงโตเขาเรียกสองคู่ สองหัวสวน
โอ้เสร็จ
สองคู่
อ่า ร้านสุดท้ายหมด เราพาทุกคนดูของกินเสร็จแล้วเราก็จะพาทุกคนมาดูสอยดาว
สมทบทุนเข้ากับกองทุนเสด็จเตี่ยอะไรจ้าเรียกอะไรจ้า
อ่า สอยดาว เราจะพามาดูของเล่นตอนนี้ ของกิน ดูเสร็จแล้วเราจะพามาดูของเล่นว่ามีอะไรบ้าง สอยดงสอยดาว ฝั่งโน้นก็จะเป็นสิงโต เชิดสิงโต
สองพื้น
มาโซนนี้ก็มาเป็นโซนของเล่น อันนี้ยิงปืน มีของเล่นเยอะแยะเลย โซนนี้ก็จะเป็นโซน ยิงปืนปาลูกโป่ง เอ้ยล่วงแล้ว เล่นกัน ไอ้ไม่ลง ไอ้ เอาเอาเอา โซนของเล่น นี่โซนนี้โซนยิงปืน นี่โซนของเล่น นี่ อันนี้ปลาลูกโป่ง ส่วนของเล่น เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ทำอะไร ฝั่งนี้ตักปลา ฝั่งนี้ตักปลา มีกระต่าย กำลังให้อาหารกระต่ายอยู่ มีปลาด้วย มีหนู มีหมูน้อย สำหรับคลิปนี้สาวลาวกับน้องๆก็จะลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ เดี๋ยวรอดูว่าจะพาไป เที่ยวดูงานอะไร สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย